หลังจากวงโยธวาทิตค่ะโอ้ก็จะเป็นในส่วนของป้ายการแข่งขันฟุตบอลประเพณีชิงโล่พระราชทานนะคะ ผู้ถือในทางด้านของเทคโนนะคะ ก็คือนางสาวนัทนิชารินแก้วจากสาขาวิชาการบัญชีตำแหน่ง RMUTI Freshie Girl 2015 และนายธราเทพสุวรรณภักดี จากสาขาวิชาการบัญชีตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่ 1 RMUTI Freshie Boy 2015 ค่ะ
ค่ะและทางราชภัฏของเรานะคะ ได้แก่นายสุวิทย์พื้นหินลาดค่ะ NRU Freshie Boy ปี 2015 ค่ะ และนางสาวพรชีวานันทพิสิทธิ์ค่ะ NRU Freshie Girl 2 ปี 2015 ค่ะ
ค่ะต่อมานะคะมากันที่ขบวนเฉลิมพระเกียรตินะคะ ผู้ถือป้ายขบวนเฉลิมพระเกียรตินะคะ นั่นคือนางสาวพิมรพัฒน์เจียมเมืองปากค่ะจากสาขาวิชาการเงินตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่ 2 RMUTI Freshie Girl 2015 และรองอันดับที่ 2 นางนพมาศมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานค่ะ และนายทรัพย์สถิตศรีสุวรรณจากสาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่ 2 RMUTI Freshie Boy 2015 ค่ะ
ค่ะส่วนทางราชภัฏนะคะ ผู้ถือป้ายได้แก่นายธนกฤษปลื้มจิตค่ะ NRU Freshie Boy ปี 2015 ค่ะ และนางสาวภาวินียงกิจหิรันกุลนะคะ เป็น NRU Freshie Girl ปี 2014 ค่ะ
ค่ะสำหรับขบวนนะคะ เริ่มต้นมาโดยขบวนเฉลิมพระเกียรตินะคะ มาในคอนเซปต์ 70 ปีครองราชจอมราชัน 2 สถาบันใต้ร่มพระบารมีนะคะ ภายในขบวนค่ะ ประกอบด้วยเครื่องสักการะนะคะ ได้แก่พานกรวยพานพุ่มค่ะ ที่ถือเป็นเครื่องสักการะหรือของบูชาชั้นสูงของไทยนะคะ เพื่อเป็นเครื่องสักการะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นขบวนตูมพานบายศรีและพานดอกไม้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะตามมาด้วยพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงชุดกษัตริย์ครองราชย์นะคะ เพื่อให้ตรงกับคอนเซ็ปต์ 70 ปีครองราชย์จอมราชันนะคะ และก็ตามมาด้วยขบวนธงชาติไทย ขบวนธงประจำพระองค์ และขบวนธงประจำพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ ค่ะตามมาด้วยนะคะ ป้ายมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานค่ะ ผู้ถือป้ายคือนางสาวณัฐวดี แสงกระจ่างจากสาขาวิชาการบัญชีนางนพมาศมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ปี 2558 และนายสันติสุขบุญเต็ม จากสาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมตำแหน่งหนุ่มราชมงคลอีสานอนุรักษ์ไทยค่ะ ค่ะ หลังจากป้ายมหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะเป็นธงประจำมหาวิทยาลัยแล้วก็จะเป็นตราประจำมหาวิทยาลัยนะคะ ในส่วนของ เสลี่ยงอัญเชิญตรานะคะ จะเป็นรากฐานสี่เหลี่ยมค่ะ ซึ่งเปรียบเสมือนคณะทั้ง 4 ในมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งมาในคอนเซปต์ 60 ปีเทคโนตะโกราย เปล่งประกายเชิดชูภูบดินทร์ค่ะ ซึ่งทำการออกแบบและจัดทำโดยสาขาวิชาสถาปัตยกรรมภายในค่ะ
ค่ะต่อมานะคะ เป็นป้ายของทางราชภัฏค่ะ ป้ายเฉลิมพระเกียรตินะคะ ถือโดยนายธนกฤษปลื้มจิตค่ะ NRU Freshie Boy ปี 2014 ค่ะ และนางสาวภาวินียงกิจหิรันกุลนะคะ NRU Freshie Girl 2014 ค่ะ
The parade of celebration for the honor of His Majesty King Bhumibol Adulyadej. This procession begins with the phrase "Long live the King" and is followed by the things that demonstrate the honor of our King, namely gold and silver footed trays with the shape of lotus, tiered umbrellas, and the royal portrait of His Majesty the King.
ค่ะ และต่อมานะคะจะเป็นเสลี่ยงค่ะที่ว่า ตราพระราชลัญจกรนะคะ ซึ่งเป็นตราประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาของเราค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ
และ
ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของเราเองนะครับ ที่ได้มีตราพระราชลัญจกร เป็นตราประจำมหาวิทยาลัย ซึ่งก็ทำให้เราได้ชื่อว่าคนของราชาข้าของแผ่นดิน
ค่าของแผ่นดินค่ะ และติดตามมาติดๆเลยนะคะ คือโล่พระราช
ค่ะในส่วนของขบวนโล่พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานให้กับการแข่งขันฟุตบอลประเพณีนะคะ ก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นนะคะสำหรับพวกเราทั้งสองสถาบันทั้งทางราชภัฏแล้วก็เทคโนของเราค่ะ ต่อมานะคะตามมาด้วยป้าย 70 ปีครองราชจอมราชันนะคะ ผู้ถือป้ายนะคะได้แก่นายการินศิริรัตน์จากสาขาวิชาเทคโนโลยีโลจิสติกส์ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่ 2 มิสเตอร์ RMUTI 2015 และนางสาวพิญญพัฒน์ไม้งามจากสาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรม ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่ 1 Miss RMUTI 2015 ค่ะ
ค่ะ และทางป้าย 70 ปีครองราชย์ของชาวราชภัฏนะคะ คือนายทรัพนันท์คำนอกค่ะ กรรมการบริหารนักศึกษา ปีการศึกษา 2558 ค่ะ และนางสาววรรณวิสาแพร่สุวรรณค่ะ ชั้นปีที่ 3 คณะครุศาสตร์โปรแกรมวิชาฟิสิกส์ค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นก็จะเป็นป้ายสองสถาบันใต้ร่มพระบารมีนะคะ ซึ่งเป็นชื่อคอนเซปต์ของงานในปีนี้ค่ะพี่พิมพ์คะต่อไปเลยค่ะพี่พิมพ์
ค่ะ ผู้ถือป้ายสองสถาบันนะคะ คือนายกิติพงษ์แสนยางนอกค่ะ รองชนะเลิศอันดับ 1 NRU Freshie Boy ปี